ขอเรียนเชิญนายพยุงเหล็กดีนายอำเภอเมืองเลยเข้าถวายสักการะ ท่านผู้แทนนายอำเภอเมืองเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนายประ เมนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห จากนั้นเจ้าหน้าที่จะได้เชิญสัญญาบัตรและท่านประธานพิธีก็จะได้อ่าน สัญญาบัตรเป็นลำดับต่อไป
พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรม ราชโองการ โปรดพระราชทานสมณศักดิ์ให้ พระมหาประพันธ์ เปรียญธรรมตรีประโยค วัดศรีสุมังคลารามจังหวัดเลย เป็นพระครูปริยัติ มงคลบัณฑิต ขอพระคุณ จงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์ และ อนุเคราะห์ พระภิกษุสามเณร ในอารามโดย
ครับจากนี้ไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดอำเภอผู้แทนนายอำเภอเมืองเลย ได้อ่านประกาศนียบัตรโรงเรียนธรรม เป็นลำดับต่อไปเชิญด้วยความเคารพครับ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก โปรดเกล้าให้มีการสอบพระปริยัติธรรมสนามหลวง พระอานนท์ฉายา อาคปุญโญนามสกุลทิพย์สิงห์อายุ ยี่สิบหก ปีพรรษาห้า วัดศรีสุ
โพธิยามุเรสายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห หิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัมมพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตัง
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขปินาสายะปริตังครูทะมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ
เอเวรัตเทจะคาเมตะวนะกะเนเกหะวัตุมิเก เต เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโกเมสุนัน โต ธัมมัสสะวนกาโลอายัมภะทัน ตา ธัมมัสสะวนกาโลอายัมภะทัน ตา
ครับหลังจากนั้นพระเดชพระคุณ พระพรหมกวีก็จะได้เมตตานะครับมอบผ้าไตรเพื่อ ถวายกำลังใจนะครับแด่ท่านพระครู ปริยัติมงคลบัณฑิตครับ ครับและขอเรียนเชิญคุณสมชายคุณพัชนีพรสถิระ เรียนเชิญคุณยายทองใหม่ไมตรีสวัสดิ์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ และ สุดท้ายนะครับดร.ฉัตรชัยธรรมพรบุรีถวายไทยธรรมขอเรียนเชิญครับ คณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาและเจริญพระพุทธมนต์ครับ
ถ่าย YouTube เห็นอยู่แต่บ่ได้บ่กล้าทัก
ท่านเจ้าคุณ
บ่ได้ทักจักเทื่อ
พระสิริรัตนสุธี
เห็นอยู่
รองเจ้าคณะจังหวัดเลย ท่านพระเถรานุเถระ ในสมาคมนี้ทุกท่าน อำนวยพรท่าน ด็อกเตอร์ ปลัดจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านผู้แทนในอำเภอเมืองจังหวัดเลย พร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคน ไม่ต้องพนมมือ ก่อนจะพูดอะไรนั้นขอ อภัยแทนเจ้าอาวาสด้วย ที่ อากาศมันร้อนเหลือเกินนะ แล้วก็ญาติโยมก็นั่งอยู่ในนี้กันเป็นชั่วโมงแล้วเห็นใจ ปีหน้าขยายแอร์ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะ โดยเฉพาะท่านปลัดจังหวัด แล้วก็ข้าราชการที่แต่งขาวอ่ะ มันมัน ร้อนอึดอัด นะแอร์คงไม่พอ แต่ก็ด้วยความที่ท่านทั้งหลายมีน้ำใจ นะที่มาช่วยงาน ในวันนี้ ก็ทำให้ เกิดความแช่มชื่นสดชื่นในหัวใจ แม้อากาศข้างนอกจะร้อนแต่ว่าข้างในเย็นไม่เป็นไร นะ วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล ของวัดศรีสุมังคลาราม อำเภอเมืองจังหวัดเลย ที่ได้มีการจัดงานมงคล สองสาม รายการพร้อมกัน รายการแรกทีเดียว ดูเหมือนจะเป็นการฉลองวัด ใช่ไหมท่าน ที่สร้างมา ประมาณหนึ่งร้อยปี แล้วก็งานที่สองเป็นงานบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศ ให้แก่ท่านผู้มีคุณูปการแก่วัด ตั้งแต่ โยมผู้เป็นเจ้าของที่ ที่ได้ มอบให้เป็นที่ตั้งของวัด ท่านผู้มีอุปการะคุณ ต่างๆที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลวัดมาตราบเท่าชีวิตของท่าน แล้วก็สิ้นไป แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสในอดีตที่เคยครองวัดนี้มา ตลอดจนกระทั่งพระภิกษุสามเณรที่ได้ช่วยในวัดนี้แล้วก็มรณภาพไปแล้ว นะ ท่านเจ้าอาวาสรูปนี้มีความกตัญญูกตเวที ก็ประกอบ ทักษิณานุปทานกิจอุทิศถวายและก็อุทิศให้กับผู้มีอุปการะคุณดังที่ได้กล่าวแล้ว นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามก็คือเป็นการ สมโภช สัญญาบัตรพัดยศ ซึ่งเป็นของพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งให้ เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบ เจ้าคณะอำเภอชั้นเอก มีชื่อหรือราชทินานามที่ทรงโปรดว่า พระครูปริยัติมงคลบัณฑิต แต่ชื่อเดิมของท่านก็คือประพันธ์ ฉายาสิริปัญโย แต่ตอนนี้จะไปเรียกท่านมหาประพันธ์เนี่ยท่านอาจจะไม่หันมาพูดด้วยนะ ต้องเรียกท่านพระครูปริยัตินะ พระครูปริยัติมงคลบัณฑิต โยมพัชรีเรียกพระครูมงคลอาตมาก็เอ๊ะพระครูมงคลหรือวัดนี้มีสององค์ อาตมาเรียกพระครูปริยัติโยมเรียกพระครูมงคล เนี่ยคุณคุณสมชายเรียกพระครูบัณฑิตกันแล้วกันนะเอาใช้หมดเลยสามรูป สามชื่อ ไม่ได้ฉลองมหาประพันธ์นะ แต่ฉลองของพระราชทาน เรื่อง เอ่อยศ ตำแหน่งอะไรเนี่ยมันเป็นเพียงโลกธรรม ฝ่ายที่น่าชื่นใจ มันมาถูกต้องเข้า นะทุกคนนะครับที่เกิดมาในโลกใบนี้ย่อมจะถูกโลกธรรม ทั้งฝ่ายชอบที่เรียกว่าอิทธารมณ์และฝ่ายที่ไม่ชอบเรียกว่าอนิถารมณ์ มันเข้ามาถูกต้องกัน ทุกคน แต่สำหรับผู้ที่เขาฝึกจิตแล้ว ร้อนนอนทุกข์ในชีวิตประจำวันด้วยกันทุกท่านทุกคน แล้วก็ สิ่งที่ท่านทั้งหลายอยากได้มากที่สุดก็คือจตุรพิธพรชัย ชาวพุทธเรา โดยมาก จะอวยพรให้แต่ผล แต่ไม่บอกเหตุ อวยพรกันว่าให้มีอายุวรรณะสุขะพละ อายุยืนผิวพรรณผ่องใส มีความสุขกายสุขใจมีพลานามัยแข็งแรง แต่ไม่ได้บอก ว่าเหตุที่ทำให้อายุยืนนะทำยังไง นั่งอยู่เฉยๆมันจะยืนได้ไหม เราแพ้มหายาน ทางของญี่ปุ่น เกาหลีไทเปฮ่องกง พระมหายานเขาบอกเหตุ แต่พระอย่างพวกเราเนี่ยบอกผล ไม่บอกเหตุ โยมอยากได้อายุใช่ไหมยืนยาว อ่าก็ต้องบริหารร่างกาย สามอสี่อเนี่ย อ่าอแรกคือทำอารมณ์ให้สบายๆนั่งอยู่ในนี้อย่างหงุดหงิดนะใครหงุดหงิดอายุสั้นด้วย ทำอารมณ์ให้สบายๆแล้วก็ทานอาหารให้มันพอดีพอดีอย่าให้มันมากเกินไปอย่าให้มันน้อยเกินไป แล้วก็อาภรณ์เสื้อผ้าที่ใส่สวมอย่าให้มันตึงเกินไปอย่าให้มันรัดเกินไป นะอยู่ในระหว่างระหว่างพอดีพอดีแล้วก็อาคารที่อยู่อาศัยก็ให้มีลมถ่ายเทได้ ทุกวันนี้เราไปเอา สไตล์การสร้างบ้านแบบฝรั่งมาอุดอู้ไปหมดผลสุดท้ายต้องติดแอร์ก็ต้องเสียค่าไฟเพิ่มใช่ไหม เออโบราณเขาปลูกบ้านใช้ถุนสูงลมผ่านสะดวก นะแต่ก็เป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลง เนี่ยพวก สามสี่ อเนี่ยไปบริหารให้ดีออกกำลังกายด้วยนะอ อายุมันก็จะยืน นะอายุยืน ถือไม้เท้ายอดทอง ไม้เท้าคืออายุ ยอดทองก็หมายว่า อายุยืนแล้วมีสตังค์ด้วยนะ ไม้เท้าถ้ายอดไม้ทองเนี่ย อายุยืนแต่ไม่มีสตังค์ก็จะป่วยการอยู่ไปใช่ไหม <laughs> ไม้เท้ายอดทองนี่เหตุที่ทำให้อายุยืนนะ แล้วก็วันนะ วันนะเนี่ยเรามักจะเข้าใจกันว่า ให้มีผิวพรรณผ่องใส ยังเคยพูดเล่นๆกับเจ้าคุณปริยัติเลขาอาตมา วันนี้ถ้าเราไปบอกสอนพวกแอฟริกาบอกให้วันนะให้เขามีผิวพรรณผ่องใสขณะที่เขาดำปึ๊ดเลยเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม เพราะฉะนั้นขอแปลวันนะใหม่นะวันนะไม่ได้แปลว่าผิวพรรณ วันนะแปลว่าความดี มีอายุยืนแล้วให้มีความดีด้วย สมเพศสมภูมิ นะสมเพศสมภูมิ อย่างน้อยก็ ก่อนนอนไหว้พระ กราบพระบนหมอนสักสามครั้ง ก็ดีแล้วนะ วันนะแปลว่าความดีนะ แล้วก็สุขะความสุข สุขมีทั้งสองสุข สุขกายกับสุขใจ สุขกายก็เกิดจากการมี ทรัพย์
นะ ทำมาหารับประทานแล้ว มีรายได้ มันก็ต้องมีรายจ่าย แต่ขณะเดียวกันก็ต้อง มีรายเหลือไว้บ้าง นะ มีได้มีจ่ายแต่ไม่มีเหลือ เดี๋ยวไม่มีใช้ในยามฉุกเฉิน เป็นเศรษฐีแต่ต้นเดือน กลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นยาจกซะแล้ว อย่างนี้ไม่ไหวนะ ดังนั้นต้องมีทรัพย์ไว้จับจ่ายนะ แล้วก็ ไม่มี การประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมาย เป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็ไม่เป็นหนี้เป็นสิน นะ เรียกว่าความสุขกายมันก็จะเกิดขึ้นนะ ส่วนความสุขใจนั้น มันเกิดจากการรู้จัก รู้จัก ปิด
ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานะลปันต
โยมข้างหลังทำยังไงเนี่ยถ้าต้องอย่างนี้นะ
เต
แค่กระเซ็นไปนิดเดียวก็พอแล้วแขนขลังแล้ว นะยังไม่ได้เยอะ